สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักค่ะ อันนี้ข้าวเม่าพี่น้อง มื้อนี้ยายก็สิพาพี่พาน้องมากวนข้าวเม่าเนาะ ข้าวเม่าจริงนะคะ บ่แม่นอันนี้เด้อ บ่แม่นข้าวเม่าแบบอันเขาแช่น้ำ อันนี้ของสดๆ เลยค่ะพี่น้อง หอมนำค่ะ ข้าวเม่าค่ะ ก็ประมาณครึ่งโลล่ะพี่น้อง ข้าวเม่า ยายก็สิมากวนข้าวเม่าค่ะพี่น้อง พาพี่พาน้องกวน ถ้าไผกินเป็นก็แซ่บเนาะ และที่ใส่ก็มีเกลือนะคะเพื่อนๆ มีเกลือนำค่ะนี่ เกลือ แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ อันนี้น้ำตาลค่ะ บ่ได้เทออกนะคะ กะทิก็หนึ่งกล่องพี่น้อง กะทิหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็เขย่าเพื่อน เขย่าแล้วก็เทกะทิลงในอันนี้นะคะ ปรุงน้ำให้เรียบร้อย เราค่อยเอาไปต้มนะคะ ต้ม พอต้มแล้วก็คนไปเรื่อยๆ พอมันเดือดแล้วก็เทข้าวเม่าลงพี่น้อง เทลงก็พอดีเลย ยกลง บ่ซั้นข้าวก็สิเละเกินไปค่ะพี่น้อง ข้าวก็จะเละนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลประมาณครึ่งช้อนชาพี่น้อง ใส่ไปเลยค่ะ ไอ้โพดพริก เมื่อกี้เกลือ โอ้ย เว้าผิดพี่น้อง หั่นเกลือเด้อค่ะเด้อ เกลือนะคะ ที่ใส่ไปครึ่งช้อนชานี่คือเกลือ เกลือสีชมพู บาดนี้น้ำตาลเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนก่อน ต้องมีหวาน มีนัวเกลือนิดๆ เด้อพี่น้อง มันจั่งแซ่บ ใส่ไปอีกอันหนึ่งเป็น5นะคะเพื่อนๆ เป็น5ช้อนนะคะ น้ำตาล เราก็ไปต้มนะคะ กวนข้าวเม่ากวนเขาเรียกข้าวเม่ากวนค่ะพี่น้องไปกวนกันค่ะ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำตาลละลายให้หมดนะคะ เพื่อนๆค่อยเอาข้าวเม่าลงนะคะ น้ำตาลก็250 มล.เกลือก็เลยเครื่องช้อนซ่าเลยเครื่องไปนิดนึงพี่น้อง น้ำตาล5ช้อนโต๊ะ กะทินี้ยายใส่250ค่ะ ข้าวก็ประมาณครึ่งโลพี่น้อง แล้วก็กวนเข้าไปค่ะเพื่อนๆ เอาเข้า มาค่ะ เก็บกากเก็บอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กวนเข้าไปค่ะ หากินยากเลยพี่น้องข้าวเม่ากวนนี่ เพราะว่าหนึ่งข้าวเม่าก็แพงสองคนสมัยใหม่เขาก็ไม่นิยมกินเนาะ มันเป็นข้าวเม่าเป็นของหวานสำหรับคนโบราณสมัยก่อนพี่น้อง ขนมโบราณ เสร็จเรียบร้อยค่ะข้าวเม่ากวนอร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆลองทำดูค่ะ ของหวานขนมหวานเนาะ โบราณเขาจะเห็นเม่ากวนแซ่บพี่น้องอร่อยอร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ